6 อาการที่บอกได้ว่า เขาอิจฉาคุณจนตัวสั่น ข้อ 1 เขาจะไม่อยู่เคียงข้างคุณ ในเวลาที่คุณมีความสุข เขาจะทำตัวเฉยเมย และจะไม่ยินดีกับความสุขที่คุณมีตอนนี้ แต่เขาจะตัดสินใจ แสดงออกในทางตรงข้าม คอยหาคำพูดคำจาที่แทงใจดำเสมอ ข้อที่ 2 ดูถูกสิ่งที่คุณสำเร็จ เขาเหล่านั้นมักจะสบประมาทในเรื่องของความสำเร็จ คุณไม่ต้องไปใส่ใจในความพยายามของเขาเลย แม้ว่าพวกเขาอาจจะทำตัวเสียมารยาทก็ตามที สุดท้ายนั้น เขาจะแพ้ความมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณทำเอง 3. ชอบเลียนแบบ คนที่ชอบเลียนแบบเมื่อใครบางคนอยากเที่ยว อยากได้อยากมี ในสิ่งที่คุณมี เขาจะทำทุกทาง แม้แต่ในเรื่องของความเป็นตัวของตัวเอง การแต่งตัวการใช้พฤติกรรมที่เลียนแบบของตัวคุณ ไปจนถึงแนวคิดของคุณ ข้อที่ 4 เสแสร้งด้วยความไม่จริงใจ ทุกๆคนมักจะเจอกับคนที่ขี้อิจฉา แสร้งทำในยามลับหลัง ต่อหน้าก็จะชื่นชมคุณ ลับหลังก็จะเบะปากมองบน คนพวกนี้อยู่ห่างๆไว้จะดีกว่าค่ะ ข้อ 5 เอาแต่วิจารณ์ คนพวกนี้คอยแต่มองหาข้อบกพร่อง คอยวิจารณ์คนเห็นต่างๆ โดยที่ไม่มองหาตนเองเลย เมื่อคุณประสบความสำเร็จ คุณจะเจอกับคนพวกนี้เยอะมาก แม้ว่าคุณจะดีเลิศเพียงใด คุณก็จะเจอกับคนที่รอคอยจับผิดคุณอยู่ร่ำไป ข้อที่ 6 ดีใจหากคุณล้มเหลว เคยเจอไหม ในเวลาที่คุณกำลังล้มเหลวนั้น เจอกับคนมากมาย ที่พยายามก้าวข้ามผ่านตัวคุณ แต่บางคนก็เหยียบย่ำให้จมดิน คนเช่นนี้ที่เรียกว่าอิจฉาตัวจริงเลยล่ะค่ะ เป็นคนเก่งและสตรอง อย่าไปแคร์คนที่ทำให้เราต้องเสียใจ สังคมในปัจจุบัน มีคนมากมายที่เข้ามาทำความรู้จักกับเรา บางคนคบกันเพราะความจริงใจที่มีให้กัน บางคนคบกันเพื่อหวังผลประโยชน์ต่างๆจากตัวเรา บางครั้งเราก็ให้ใจไปเต็มร้อย แต่ได้ใจกลับมาแค่นิดเดียว และที่สำคัญจะไม่มีใครรู้จักเราได้ดีพอ หากคนคนนั้นยังไม่รู้จักเราจริงๆ ในชีวิตคนเราแม้จะพยายามทำดีเท่าไหร่ก็ตาม แต่ก็คงไม่สามารถทำให้ทุกคน พึงพอใจได้ค่ะ จึงเป็นเรื่องแสนธรรมดา ที่ในชีวิตคุณต้องพบเจอทั้งผู้คนที่ชอบ และไม่ชอบในตัวคุณ หากคุณต้องพบเจอกับคนที่ไม่ชอบบางอย่างในตัวคุณ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้ หรือเปลี่ยนได้แต่คุณเองก็เป็นทุกข์ หรือคนที่ไม่พอใจในสิ่งที่คุณทำ ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่เหมาะที่ควรแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำ คือหยุดแคร์ หยุดเก็บคำพูดของเขา มาใส่ใจหรือคิดมาก คิดเสียว่าเขาคือคนที่ไม่รู้จักคุณดีพอ คนที่รู้จักตัวตนของคุณดี พอจะยอมรับคุณได้ในแบบที่คุณเป็น พร้อมที่จะรับฟังในสิ่งที่คุณคิดเสมอ จึงส่งผลให้เขาเข้าใจ ในความคิด และเหตุผลในการตัดสินใจของคุณ หรือหากมีเรื่องราวที่คุณทำไม่ดี ก็พร้อมที่จะตักเตือนด้วยความปรารถนาดี อยู่เคียงข้างในวันที่คุณพลาดพลั้งหรือเสียใจ แต่กับคนที่ไม่รู้จักคุณดีพอ เขาไม่ใช่คนที่แคร์ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไร หลายครั้งจึงอาจเกิดความเข้าใจผิด หรือบางครั้งก็จับกลุ่มกันนินทาวิพากษ์วิจารณ์ตัวคุณ โดยที่ไม่คิดจะถามไถ่ คุณจึงหมดโอกาสที่จะอธิบาย หรือแม้แต่จะอธิบายแล้ว เขาก็ไม่เปลี่ยนความคิดอยู่ดี ดังนั้น หากคุณมัวแต่แคร์คนที่เขาไม่รู้จักคุณดีพอแบบนี้ ก็รั้งมีแต่จะทำให้ปวดหัวใจ และเครียดไปโดยเปล่าประโยชน์ คนที่รู้จักคุณดี คนที่รัก และเข้าใจคุณ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คู่รักหรือเพื่อนสนิทเขาเหล่านั้น คือคนที่คุณควรแคร์ และใส่ใจดูแลเพื่อที่จะได้เป็นคนสำคัญ ที่รู้จักตัวตนของกันและกันไปตลอด อยากจะฝากไว้อีกนิดนะคะ เขาจะพูดถึงคุณยังไงก็ช่างเขาเถอะ เขาจะวิจารณ์สิ่งที่คุณทำยังไง ก็ช่างเขาเถอะ ถ้าคุณพอใจที่จะเป็น และพอใจที่จะทำ ก็ไม่เห็นต้องแคร์ ก็ไม่ต้องเอามาใส่ใจ เขาไม่ได้เอาเงินให้เราใช้ ไม่ได้หาข้าวให้เรากิน คนที่นินทาคุณที่สุด คือคนที่อิจฉาคุณที่สุด ปล่อยให้เขาหัวเราะใส่คุณดังๆ แต่ลึกๆในใจเขา ก็รู้สึกด้อยกว่าอยู่ดี ส่วนคุณก็หัวเราะแบบเบาๆ แต่รู้สึกเหนือกว่า แบบเงียบๆจำไว้ ถ้าคุณเป็นคนดี คนเก่ง คนมีค่า ถ้าคุณเจ๋ง คุณไม่จำเป็นต้องแคร์ทุกคน จำไว้ ชีวิตมันสั้น แคร์คนที่รักคุณดีกว่า อย่าเปลี่ยนเพื่อคนอื่น อย่าแคร์ว่าคนอื่นจะคิดยังไง เป็นตัวของตัวเองและมีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็น เป็นคนที่รักคุณจะยอมรับมัน และคนที่ไม่ชอบมันจะออกไปจากชีวิตคุณ แค่คนที่ใช่และเลือกจะอยู่กลืมคนที่ไม่ใช่ และเลือกจะไปเพราะเขาไม่จำเป็นกับชีวิตคุณเลย เลิกแคร์คนที่ไม่รู้จักคุณดีพอเถอะค่ะ เพิ่มเติมอีกนิดนะคะ ลักษณะของคนใจแคบและคนเห็นแก่ตัว ไม่แคร์คนรอบข้าง เข้าสังคมก็ไม่ค่อยได้ เพราะคุณเป็นคนที่ไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้ใดทั้งสิ้น มองคนอื่นด้อยกว่า เวลาไปสนทนาไม่คุณหรือฝ่ายตรงข้าม ก็จะรู้สึกไม่อยากจะสานต่อความสัมพันธ์ เพราะมันไม่ใช่การแลกเปลี่ยน แต่เป็นความรู้สึกจะเอาชนะ ฉะนั้นคุณอาจจะเข้าสังคมได้ยาก การไม่ชอบให้ใครมาวิจารณ์ แต่วิจารณ์คนอื่นได้ คนประเภทนี้ไม่สามารถยอมรับคำวิจารณ์จากคนอื่นได้เลย และมักจะหัวเสียเมื่อมีคนมาแนะนำ และในทางกลับกัน คุณก็คิดว่าจะสามารถวิจารณ์คนอื่นได้ เพราะคิดว่าสิ่งที่ตนเองจะพูดออกไปนั้นเป็นความจริงทั้งหมดที่กล่าวมา หากคุณสามารถแก้ไขปรับปรุงได้ ก็ทำให้คุณน่าคบหามากขึ้น แต่หากไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะการใจแคบของแต่ละคนก็มีที่มาและที่ไป มีที่ข้อดีแตกต่างกันออกไป การไม่เชื่อสิ่งที่คนอื่นพูดเลย คนใจแคบ ในเมื่อยึดมั่นเชื่อสิ่งใดแล้ว ก็มักจะไม่ค่อยเชื่อเหตุผลอื่นๆจากใครเท่าไหร่นัก ถึงแม้สิ่งที่คนอื่นพูดนั้นจะมีที่มามายืนยัน คนใจแคบก็ยังคงมีความคิดที่ไม่เชื่ออยู่ดีนั่นแหละ การเป็นคนที่มักจะติดต่อกับเพื่อนเมื่อยามเดือดร้อน เวลาสุขสบายดี ก็ไม่เคยคิดติดต่อโทรหาใครหรอก แต่เวลาที่เป็นทุกข์ คุณจะรีบติดต่อโทรหาเพื่อน เพื่อขอความช่วยเหลือทันที การที่ไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆเลย การไม่เปิดรับเรื่องราวใหม่ๆ ออกแนวจะเป็นคนหัวโบราณที่มีความเชื่อแบบเดิม แต่ก็ไม่ได้รวมคนที่หัวโบราณทุกคนหรอกนะคะ เพราะคนหัวโบราณที่เปิดใจกว้างรับฟังก็มี แต่สำหรับคนใจแคบ ต่างตรงที่ เมื่อมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเขาจะไม่เปิดรับ และไม่มองว่าน่าเชื่อถือ การมองว่าผู้อื่นโง่กว่าตน เขามักจะมีความคิดที่ว่า คนอื่นๆที่ได้พูดคุยด้วย มักจะมีความคิดที่ด้อยหรือโง่กว่าตัวเองเสมอ และมักจะคิดเข้าข้างตัวเองว่าตนเองเก่งกว่าคนอื่นๆเสมอ การยึดความคิดตนเองเสมอ การที่จริงแล้วมนุษย์เราก็ยึดความคิดตนเองเป็นหลักกันทั้งนั้นแหละค่ะ แต่สำหรับคนใจแคบ จะยึดความคิดตัวเองเป็นใหญ่เสมอค่ะ แล้วก็ไม่ฟังไม่สนใจความคิดผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ทั้งที่ตัวเองรู้หรือไม่รู้ และเชื่อว่าความคิดตัวเองนี่แหละ ถูกต้องเสมอ และคุณจะไม่ชอบ หากใครมาแย้งความคิดของคุณ